ยูทูบเบอร์นะครับก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สร้างสรรค์นะฮะแต่ว่าความสร้างสรรค์บางทีมันก็สุดติ่งกันเกินไป ดังนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องเหล่ายูทูบเบอร์ที่เคยก่อเรื่องเกรียนเกรียนป่วงป่วงเอาไว้บนแพลตฟอร์มนี้ครับจนกระทั่งเหล่าโปลง police เนี่ยเขาต้องเรียกยูทูบเบอร์เหล่านั้นไปนอนในคุกแล้วก็ปรับเงินกันเป็นล้านเลยทีเดียว หรือเพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าบางช่องที่เขาทำดูเป็น vlog ท่องเที่ยวธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะแฝงความ dark อะไรไว้จนกระทั่งตำรวจต้องมาเคาะหน้าบ้านเขาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้แล้วก็เราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเห็นได้บ่อยมากใน YouTube ยุคก่อนแต่ว่ายุคนี้ไม่มีแล้วนะขอบคุณพระเจ้า ก็คือวิดีโอประเภทแกล้งกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เขาแบบคุมเข้มละคือแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีวิดีโอการแกล้งกันโหดๆแบบเรียกว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลยครับทำให้แค่วิดีโอตัวเองเป็นไวรัลแล้วก็มีคนมาดูวิดีโอเยอะๆเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็นำมาซึ่งความซวยทั้งคนที่โดนแกล้งแล้วก็คนที่ถูกแกล้งนะครับ จนบางทีถึงเสียค่าปรับเป็นล้านเป็นแสนเลยก็มี อย่างเช่นรายแรกนี้ฮะ Ren Kanghua เป็นหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งนะครับที่เขาได้ไปเติบโตในบาร์เซโลนาของสเปน ก่อนที่จะเริ่มงานอดิเรกเป็นยูทูบเบอร์เกรียนๆแนวสายหนังสั้นตลกโปกฮานะครับ จนเขาเนี่ยมีคนติดตามไปกว่าล้านคน แต่แล้วเขาก็เกิดทำเรื่องผิดพลาดอันหนึ่งขึ้นมาครับ นั่นก็คือในปี 2017 นะครับ Ren Kanghua ผู้นี้เนี่ยเขาก็ได้ไปรับ challenge วิบัติอันหนึ่งมาครับ ซึ่งมันจะเป็นการนำเอาโอริโอไปแจกให้คนกิน แต่ว่าจะไม่ใช่คุกกี้โอริโอธรรมดาเหมือนที่เรากินกันนะครับ มันจะเป็นคุกกี้โอริโอที่โดนคว้านไส้ข้างในออกแล้ว เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไส้ข้างในให้มันเป็นยาสีฟันนะฮะ ซึ่งอันนี้แอดต้องดอกจันตัวหนักๆ อย่าทำเป็นอันขาด เพราะไม่งั้นมันอาจจะเจอแบบพ่อหนุ่มนี่ก็ได้ คือไอ้ตาหนุ่มนี่นะครับเขาก็เอาไอ้คุกกี้ที่ได้เตรียมไว้เนี่ยแหละห่อใส่เพื่อจะเดินทางไปทำวิดีโอบนท้องถนนครับ ก่อนที่จะไปเจอกับคนไร้บ้านจรจัดคนหนึ่งชาวโรมาเนียผู้น่าสงสารนะฮะ ที่เมื่อไปถึงปุ๊บเนี่ยบักหนุ่มมันก็ยื่นตังให้เขา 20 ยูโรครับ ก่อนจะตามด้วยห่อคุกกี้ ซึ่งคนจรจัดที่ได้คุกกี้มาก็ดีใจใหญ่สิก็กรวบมันเข้าไปเลยครับ โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ของกินนั่นนะมันคืออะไร ผลก็คือเขานะครับรู้สึกป่วยอย่างมากฮะฮากแตกฮากแตนราวกับว่าเหมือนจะตายอะไรแบบนี้เพราะโดนวางยา ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยพอหลังจากได้วิดีโอเสร็จเขาก็เอาวิดีโอมาอัพลง แล้วผลคืออะไรล่ะครับ ก็โดนด่ากันระนาวเลยไง จนถึงกับเป็นเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะครับ โดยเขาได้มีการออกมาอัพวิดีโอพูดถึงเรื่องนี้เป็นภายหลังว่าเขาเนี่ยก็ได้สำนึกผิดแล้วนะ แต่ว่าการที่เขาได้กระทำอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างน้อยอย่างหนึ่งก็คือฟันของคนจรจัดเนี่ยก็จะได้สะอาดยังไงล่ะ เพราะผมก็ไม่รู้หรอกว่าตั้งแต่ที่เขาได้จนมาเนี่ยเขาได้แปรงฟันไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ซึ่งเองแบบอายุเลข2นำหน้าแล้วนะหำนี่ก็ไม่ได้เท่าฝาหอยเล่งคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ซึ่งนอกจากวิดีโอแกล้งคนจรจัดอันนี้นะครับอีตาหนุ่มนี่เนี่ยก็ยังเคยเอาแซนด์วิชนะฮะ ที่ยัดไส้ไปด้วยขี้แมวเพื่อไปให้เด็กกินเป็นการแกล้งเขาอีกครับที่พอเห็นแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะอีหนุ่มคนนี้มันไม่ได้อัพวิดีโอเพื่อมาแบบขอโทษอะไรแล้วมันคือเกรียน หรือไม่เขาก็คงต้องการแค่อยากจะให้ยอดวิวยอดไลค์เขามันพุ่งสูงขึ้นโดยไม่ได้สนใจเลยว่าคนอื่นจะวายป่วงขนาดไหน แล้วที่สำคัญก็คือคุณลุงจรจัดคนนั้นนะครับเขาก็มีลูกสาวด้วยที่ถ้าแกตายไปแล้วใครจะเลี้ยงเขาและบาปกรรมเจ๊กอักจริงๆซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องนี้แล้วนะครับบักผู้หนุ่มคังขวาผู้นี้เนี่ยก็ได้เดินไปหาลูกสาวคุณลุงฮะเสร็จแล้วก็เอาเงินไปให้ลูกสาวคุณลุงเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทไทยครับพร้อมกับบอกว่าจะเอาเรื่องทางกฎหมายกับเขาเลยนะที่พอยื่นตังค์ให้เสร็จปุ๊บนะครับไอ้ตาหนุ่มนี่ก็ไปทำวิดีโอตัวใหม่อันนึงออกมาเป็นวิดีโอที่เขาจะไปใช้ชีวิตแบบจรจัดไร้บ้านอยู่ถึง48ชั่วโมงกลางเมืองบาร์เซโลนานะครับเพื่อจะบอกว่าเขารู้สึกผิดแล้ว แล้วก็อยากให้หลายๆคนตระหนักถึงชีวิตของคนไร้บ้านฮะทว่ามันสายไปแล้วครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันดันกลายเป็นกระแสสังคมจนกระทั่งหลายคนเขายอมรับไม่ได้ฮะ จนในที่สุดนะครับบักผู้หนุ่มนี้เนี่ยก็ต้องโดนตัดสินให้ติดคุกเป็นเวลา16เดือนพร้อมกับต้องจ่ายค่าชดเชยความเสียหายให้กับคุณลุงคนนั้นเป็นตั้งกว่า 1,100,000 บาทไทยเลยนะครับหนำซ้ำยังโดนห้ามให้แตะโลกโซเชียลอีกกว่า5ปีด้วยซึ่งในปี 2022 นี้นะครับมันก็จะตรงกำหนดแล้วนะก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เขาโดนเรื่องนี้ไปขัดเกลาเนี่ยเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือยัง แต่ยังไงคนที่ผิดแล้วสำนึกเราก็ต้องให้อภัยนะ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นของยูทูบเบอร์ที่หลายๆคนปัจจุบันนี้เองด่าสาเสียเทเสียเขาอยู่เลยเพราะชายคนนี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้วงการยูทูบเบอร์ได้ป่วงคือเขามีนามว่าโลแกนพอลฮะเรื่องของเรื่องก็คือแต่ก่อนนะครับ YouTube เนี่ยมันจะลงวิดีโออะไรก็ได้ง่ายแสนง่ายใช่ไหมครับขอแค่ให้มันไม่รุนแรงแล้วก็ไม่โหดร้ายเกินไปก็พอจนกระทั่งอีหมอนี่มันเข้ามาเนี่ยแหละครับเรื่องของเรื่องก็คือบักโลแกนผู้นี้นะครับแกก็มักจะทำช่องของแกเป็นอะไรเกรียนๆอย่างคลิปหนังสั้นแกล้งกันทั่วไปตลกโปกฮาจนกระทั่งมีอยู่ปีหนึ่งครับเฮียแกก็ไปที่ญี่ปุ่นหลังจากนั้นก็เดินทางพร้อมกับพรรคพวกไปยังป่าอาโอกิกาฮาระซึ่งก็จะเป็นป่าที่คนญี่ปุ่นเขาให้ความเคารพนับถือมากนะครับเนื่องจากว่าป่านี้เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องการไปจบชีวิตของคนญี่ปุ่นหลายๆคน แต่ด้วยความที่เฮียแกเป็นบักฝรั่งสายเกรียนหัวทองไงแกก็เลยไม่เข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้ฮะก็เลยบุกเข้าไปถ่ายวิดีโอที่มันมีเนื้อหาแบบ ไม่สมควรก็แล้วกันนะครับ ซึ่งพอวิดีโอออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าจะดราม่าโลกโซเชียลแตกขนาดไหนญี่ปุ่นชนรวมถึงคนชาติอื่นๆนะครับก็แห่ไปด่าเฮียแกกันเพียบเลยบอกตำรวจญี่ปุ่นว่าต้องทำอะไรสักอย่างนะจัดการให้โทษมันสักกระทงหนึ่งแล้วกันเพราะไอ้ฝรั่งนี่เนี่ยมันไม่เคารพสถานที่ซึ่งพอตำรวจญี่ปุ่นเขาได้ดูวิดีโอนะครับก็ถึงกับร้องนานี่เลยเพราะว่าหนึ่งกระทงที่คนเขาบอกให้ให้มาเนี่ยมันยังน้อยไปตามกฎหมายญี่ปุ่นจริงๆจะต้องเล่นไปถึง4กระทงเลยก็คือกระทงแรกบุกรุกสถานที่ กระทงที่ 2ทำเรื่องหยาบคายในที่สาธารณะ กระทงที่ 3 รบกวนกิจการของคนอื่น และกระทงที่ 4 ละเมิดกฎจราจร ซึ่งพอเรื่องนี้มันออกไปนะครับ ทาง YouTube เนี่ยก็เหมือนจะเห็นดีเห็นชอบกับตำรวจญี่ปุ่นด้วยครับ โดยการตัดเอารายชื่อของบักโลแกนผู้นี้นะครับ ออกจากรายชื่อของ YouTube Prefer ฮะ นอกจากนั้นก็ยังได้ออกกฎเกณฑ์การจะลงคลิปใน YouTube ให้มันเข้มงวดขึ้นด้วย เพื่อให้วิดีโอตัวต่อๆมานะครับ มันมีความเคารพสังคม แล้วก็ไม่ไปทำเรื่องที่สุ่มเสี่ยงให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นมานะครับอาเฮียโลแกนเนี่ยแกก็ออกวิดีโอมาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เลย พร้อมกับหายตัวไปสักพักหนึ่งครับ ก่อนที่จะกลับมาด้วยวิดีโอที่มีเนื้อหาเป็นผู้ใหญ่นะครับ คือหมายถึงวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่คอนเทนต์ผู้ใหญ่ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มีข่าวว่าเฮียแกเนี่ยได้ไปโดนโกงการ์ดโปเกมอนมาครับ หมดตังไปกว่า 116 ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพราะความเฮี้ยนของวิญญาณญี่ปุ่นที่แกได้ไปดูหมิ่นในป่าหรือเปล่านะ แบบแค้นนี้ชำระเมื่อไหร่ก็ยังไม่สายไงล้อเล่น แต่นี่ก็นับว่ายังดีนะครับที่เฮียแกไปกร่างที่ญี่ปุ่น ถ้าหากไปกร่างที่เกาหลีเหนือหรือรัสเซียแล้วก็ป่านนี้เราคงจะไม่รู้แล้วว่าชีวิตของบักโลแกนผู้นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นเราก็มาต่อกันเลยกับคนต่อมาดีกว่าฮะ อันเดรียเพียสซึ่งขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่ง อยากรู้จังเลยว่าใครที่มองหน้าชายคนนี้แล้วนึกถึงท่านประธานปูตินมามั่งไหมช่วยบอกแอดหน่อยหรือว่าแอดเป็นแค่คนเดียว นั่นแหละครับเขาก็เป็นยูทูบเบอร์หนุ่มชาวรัสเซียยูเครนอายุ 37 ปีนะฮะ ที่อยู่ๆเนี่ยก็มีตำรวจมาเคาะหน้าบ้านเขาแล้วก็โดนจับไปด้วยความงงๆครับ คือถ้าเพื่อนๆได้ไปแวะดูช่องของเฮียแกนะครับแอดก็เชื่อว่าคงจะไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะดูโหดร้ายถึงขนาดทำให้ police เนี่ยมาจับเขาได้ยังไง เพราะว่ามองเผินๆนะครับช่องของเฮียแกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับช่องนักผจญภัยนะครับที่เขาจะไปตามโรงงานต่างๆ หรือว่าอุโมงค์ใต้ดินของรัสเซีย หลังจากนั้นก็ถ่ายมาให้ดูเหมือนกับการพาเยี่ยมชมอะไรเนี่ยแหละ เป็นช่องที่ชื่อว่า urbanturizm นะครับ ซึ่งก็มีคนติดตามกว่า 800,000 คนนะ แต่ถ้าว่าในช่วงหนึ่งของปี 2020 เนี่ย อยู่ๆมันก็มี police บุกมาถึงบ้านเฮียแกครับ เสร็จแล้วก็มาจับเฮียแกข้อหาที่ว่า YouTube ของเฮียแกเนี่ยไปทำให้เสื่อมเสียต่อชาติครับที่ถ้าหากว่าไปขึ้นศาลแล้วศาลตัดสินว่าเฮียมีความผิดจริงๆนะครับ ชายคนนี้เนี่ยจะต้องติดคุกไปยาวนานได้ถึง 8 ปีเลยทีเดียว เพราะทางการรัสเซียนะครับได้กล่าวหาว่าช่องของเฮียแกเนี่ยได้เปิดเผยความลับบางอย่างของรัสเซียฮะ แล้วก็หาว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นกบฏบ้างเป็นคนขายชาติบ้าง โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกไปเลยนะครับว่ามันขายชาติยังไง คนก็เลยตีความครับว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าระหว่างที่เฮียแกกำลังถ่ายวิดีโอเบิกเนตรสถานที่ต่างๆของรัสเซียที่น้อยคนเข้าถึงเนี่ย มันก็ได้ดันเผลอไปถ่ายติดอะไรบางอย่างที่รัสเซียเขาไม่อยากจะให้รู้ครับ อย่างเช่นว่ามันจะมีวิดีโอตัวหนึ่งนะครับ ที่อาเฮียอันเดรียคนนี้เนี่ยแกได้ลงเดินทางไปถ่ายยังรถไฟฟ้าใต้ดินของรัสเซียกับยูเครนครับ ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันลงไปได้ด้วยเลย แต่เอาเป็นว่าไอ้สองชาตินี้ในตอนนั้นตอนนี้ก็เลยมันก็ยังหึ่มหึ่มกันอยู่นะครับ ซึ่งพอรัสเซียเขาเห็นวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็รัสเซียก็เลยโมโหเลย คิดประมาณว่าชายคนนี้เอาทางหนีทีไล่ของรัสเซียไปโชว์ออกกล้องแบบนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินของรัสเซียนะครับ มันยังมีอย่างอื่นซ่อนอยู่ เพราะว่ารถไฟฟ้าใต้ดินรัสเซียนี่เขาไม่เหมือนกับบ้านเรานะ มันจะแบบเป็นแผนที่รถไฟฟ้าที่งงมากคือเดินเดินไม่รู้ทางนี่อาจจะหลงได้เลยฮะ แล้วบางทีนี่ก็นั่งข้ามประเทศไปด้วย ซึ่งก็คงเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับ ถ้าหากจะมีคนคิดว่า หรือว่าบางสายของรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับอุโมงค์ลับของรัฐบาลอยู่อะไรแบบนี้ องค์การอัมเบร่าใช่ไหมไม่ใช่ละ หรือว่าข้อมูลลับๆที่ชายคนนี้ไปล่วงรู้มาเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือว่ายักยอกเงินอะไรของรัฐบาลหรือเปล่า เพราะถ้าดูจากช่องเฮียแกนะครับเฮียแกก็จะทำละเอียดมากครับ คือเขามีการอธิบายตัวตึกต่างๆ อย่างยุบยับเลยราวกับว่าเป็นคนในนะครับ ดังนั้นข้อมูลเขาก็ต้องมีปึกชัวร์ไม่ว่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์หรือว่าฐานทัพเรดาร์อะไรอื่นๆนะครับ แต่เรื่องพวกนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะเอาจริงๆแอดไปดูวิดีโอของเฮียแกแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก มันพูดภาษารัสเซียหมดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสามีภรรยาเป็นรัสเซีย หรือว่ารู้จักเพื่อนที่พูดรัสเซียได้เนี่ย ก็ลองเอาวิดีโอให้เขาดูหน่อยแล้วก็ถามเขาว่าวิดีโอที่เฮียแกเขาทำมาเนี่ยมันมีเรื่องที่สุ่มเสี่ยงจะถูกมองว่าเป็นคนขายชาติหรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งครับที่เขาอาจจะไม่ได้ชื่อดังเหมือนกับยูทูบเบอร์คนก่อนๆที่แอดได้กล่าวมานะ แต่ถ้าว่าเรื่องที่เขาได้กระทำไปนี่มันกลับทำให้คนทั้งยุโรปเนี่ยได้ตื่นตกใจกันเลย ก่อนจะไปฟังเรื่องนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราว dark ๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยเด้อและก็ยังมี TikTok อีกนะครับ FNDiary_admin กล่าวก็คือในวันที่ 22 เดือนกรกฎาคมของปี 2015 นะฮะ มันก็ได้มีการระเบิดเกิดขึ้นที่ใจกลางเมืองออสโลของนอร์เวย์ครับ ซึ่งการระเบิดครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้มีคนเสียชีวิตถึง 8 คนแล้วก็บาดเจ็บกว่าอีก 209 รายเลย ที่ก็ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยวุ่นวาย police ออกมาวิ่งกันจ้าละวันเลย แต่ยังไม่ทันจะหาตัวคนร้ายได้เลยนะครับ อีกชั่วโมงครึ่งต่อมาเนี่ยมันก็มีรายงานการกราดยิงยุวชนหลายคนครับ ที่ได้เข้าไปชุมนุมกันยังค่ายเยาวชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นค่ายที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำลึกๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถพายเรือหนีออกมาได้ นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 69 แล้วก็บาดเจ็บอีก 110 อัพฮะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยคนเขาตกใจมากว่าโอ้โหนอร์เวย์บ้านเมืองที่มันสงบนี่มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบนี้ได้ยังไง นี่มันจะเป็นแก๊งการก่อการร้ายอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วตำรวจนะครับก็ได้ไปพบกับวิดีโอตัวหนึ่งที่มันได้ถูกโพสต์ลง YouTube ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหาที่แอดไม่สามารถอธิบายได้ แต่เอาเป็นว่ามันจะเป็นวิดีโอที่บอกว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผิดกฎ YouTube ก็แล้วกันนะครับ YouTube เนี่ยก็เลยได้ลบวิดีโอตัวนั้นไปเลย แต่เอาเป็นว่าด้วยหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนี้เองแหละครับ ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถโยงใยไปจนจับผู้ก่อการร้ายได้ครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานเป็นกลุ่มด้วยนะ แต่ว่าเป็นเพียงแค่ชายคนเดียวครับที่มีชื่อว่าอันเดรส ไบรสวิก ที่เมื่อจับไปเสร็จปุ๊บนะครับ คนก็งงมากว่าเอาทำไมชายหน้าตาติ๋มๆแบบนี้ต้องมาทำร้ายบ้านเมืองของยุโรปเหนือที่ขึ้นชื่อด้วยว่าความสงบสุขให้ปั่นป่วนด้วยล่ะ ซึ่งคำตอบก็คือชายคนนี้นะครับเขากลัวฮะเขากลัวว่าวัฒนธรรมของฝรั่งหัวทองเนี่ยจะหายสาบสูญ คือเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินแต่บางชนชาติใช่ไหมครับที่เขามักจะบอกว่าอย่าเอาวัฒนธรรมฝรั่งเข้ามาเยอะประเทศของเรามันมีขนบธรรมเนียมที่ดีงามเราต้องรักษาอะไรแบบเนี้ยซึ่งฝรั่งเองนะครับเขาก็มีกลุ่มคนที่คิดแบบนี้เหมือนกันนะคืออย่าไปเอาวัฒนธรรมพวกเอเชียอะไรเข้ามาเยอะเป็นฝรั่งมันดี นั่นแหละครับเฮียอันเดรสเนี่ยแกก็เป็นแบบนั้นฮะแล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ยุโรปนะครับเขาก็มีการเปิดแขนอ้ารับชาวมุสลิมเข้ามาฮะเนื่องจากว่าที่แอฟริกาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ทางการเมืองขึ้นที่ชื่อว่าอาหรับสปริงนะครับก็เลยทำให้ชาวมุสลิมในแถบแอฟริกาเหนือเนี่ยไม่อยากจะอยู่บ้านก็แล้วก็แห่หนีตายกันขึ้นมาบนยุโรปครับ ที่ทางยุโรปเนี่ยก็อ้าแขนรับไว้แบบไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าก็เป็นมนุษย์เหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าว่าปัญหาต่อมาก็คือพอเขาอ้าแขนรับเยอะแบบนี้นะครับไอ้ระบบสวัสดิการตามประเทศต่างๆทั้งหลายแหล่ของยุโรปเนี่ยเขาก็ดูแลไม่ไหวไงบวกกับไอ้คนที่แห่เข้ามานะครับบางคนก็ลูกดกเกินออกลูกกันเยี่ยงกระต่ายเลยครับจนทำให้คนยุโรปเนี่ยเขาแบบจ่ายเงินภาษีไปก็ไปเลี้ยงไอ้พวกนี้กันหมดชายคนนี้นะครับก็เลยเห็นว่ามันไม่ดีแน่ๆเลยฝรั่งเนี่ยอาจจะหายสาบสูญไปเพราะแบบว่าพวกนี้มันขยายเข้ามาเกินกินดูสิอย่างพวกจีนพวกเกาหลีญี่ปุ่นที่มันชาตินิยมสูงๆเนี่ย พวกเขาสามารถคงวัฒนธรรมได้เพราะว่าเขาเป็นพวกชาตินิยมดังนั้นเราก็เลยจะมาเป็นชาตินิยมแบบพวกนั้นดีกว่าซึ่งเอาจริงๆไอ้ความชาตินิยมนะครับมันก็มีความดีบางส่วนนะถ้าไม่ได้สุดโต่งเกินไปเหมือนชายคนนี้คือเขาใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ไปก่อการร้ายนะครับ ที่ก็ทำให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหลายๆคนเนี่ยต้องซวยไปซึ่งเอาจริงๆเรื่องเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแอดจะขอเล่าปมชีวิตของชายคนนี้ฟังก็เลยแล้วกันนะ คือนายแอนเดรสไบวิกผู้นี้นะครับแกก็เป็นลูกชายของคนชั้นกลางครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งนะฮะที่ก็มีคุณแม่เป็นนางพยาบาลแล้วก็มีคุณพ่อเป็นเจ้าหน้าที่กงสุลประจำกรุงลอนดอนนะครับซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยบักแอนเดรสผู้นี้นะครับเขาก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนายแบบฮะจนถึงขนาดยอมเอาตัวเองนะครับไปขึ้นเขียงผ่าตัดเปลี่ยนแปลงหน้าตัวเองเลยแต่ทว่าสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้เป็นนะไม่มีใครเห็นแววเขาเฮียแกเนี่ยก็เลยได้หันมาสนใจทางด้านการเมืองแทนที่ก็สนใจเป็นแบบพวกอนุรักษ์นิยมจัดเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยกับการที่จะรับมุสลิมเข้ามาในยุโรป ซึ่งประเทศนอร์เวย์ของเขาเองในตอนนั้นเนี่ยก็มีการเปิดรับอย่างมากครับ เห็นด้วยกับนโยบายนี้เต็มติ่งเลย ดังนั้นนะครับชายผู้นี้เนี่ยก็เลยได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ส่งไปให้กับคนทั่วโลกเลยที่ไม่ได้เห็นด้วยเกี่ยวกับนโยบายนี้นะครับ เพื่อจะมาพยายามเตะตัดขารัฐบาลนอร์เวย์ของเขาครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลครับ สุดท้ายเนี่ยนายคนนี้ก็เลยต้องมาลงมือก่อเรื่องวิบัติขึ้นนี่เอง โดยเขาได้อ้างว่าทำไปเพื่อปกป้องประเทศชาตินะครับ ประเทศก็เลยได้จัดแจงจับเขาเข้าคุกเลย ซึ่งถ้าหากใครเคยดูคลิปอยากย้ายประเทศไปอยู่ในคุกเหล่านี้ของแอดนะฮะ ก็จะเห็นว่าคุกนอร์เวย์เนี่ยมันจะเป็นคุกที่แบบสะดวกสบายมากราวกับอยู่บ้านพักตากอากาศเลยครับ ที่ถ้าชายคนนี้ถูกตัดสินให้จำคุกไปเขาก็จะไปอยู่ในคุกประเภทนั้นนั่นแหละ ผู้คนนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะสมเลยครับมาทำการวินาศกรรมอะไรแบบนี้แล้วจะได้ไปอยู่ยังบ้านพักตากอากาศอีก แต่ก็นั่นแหละครับกฎหมายนะครับมันก็เป็นกฎหมายไงชายคนนี้นะครับเขาก็ได้เข้าคุกชิวๆอันนั้นไปครับ แม้ว่าหลายคนจะไม่เห็นด้วยก็ตามสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย